มาแล้วมาแล้วมาแล้วครับทิดเกียรติมาแล้ว มาอัปเดตข่าวสารนะครับพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนา กระทรวงการคลังประกาศผลบัตรคนจนปี 66 มื้อใด เดือนใด ซึ่งการประกาศรอบนี้จะเป็นการประกาศผลรอบสุดท้าย หากพี่น้องบ่ผ่านจะเฮ็ดแบบใด รายละเอียดในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนารวมถึงพี่น้องประชาชนทุกท่าน พบกับผมทิดเกียรติ พาม่วน มื้อนี้ก็มาฟังภาษาและข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพี่น้องคือเก่าครับ พี่น้องครับคลิปนี้เจอกันนะครับในวันที่ 6 มกราคม 2566 กับผมก็จะมีข้อมูลนะครับมาฝากพี่ฝากน้องคือเก่า บ่ได้อัปเดตข่าวสารมาโดนนะครับสำหรับโครงการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่พี่น้องนะครับช่วงปลายปีได้พากันลงทะเบียนไว้นะครับสำหรับบัตรรอบใหม่ปี 66สำหรับโครงการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้เปิดให้ลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ล่าสุด ซึ่งเป็นโครงการที่ช่วยเหลือผู้ที่มีฐานะยากจนมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่การแพร่ระบาดของไวรัสโควิด โดยเป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาลที่ต้องแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างเป็นระบบ โดยโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นี้นะครับ เป็นการให้คนที่มีฐานะยากจนอีหลีได้มีการปรับรายละเอียดคุณสมบัติของผู้ที่สมัครใหม่ที่เข้มมากขึ้น จึงให้มีการลงทะเบียนทั้งคนเก่าและคนใหม่ ให้ได้รับการช่วยเหลือด้านสาธารณูปโภคในครัวเรือนและค่าใช้จ่ายในการเดินทาง โดยสารหรือว่ารถต่างๆ โดยเปิดให้มีการลงทะเบียนระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 5 กันยายนถึง 31 ตุลาคม ปี 65 ที่ผ่านมา ทั้งนี้โครงการบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้สิ้นสุดการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับกันไปแล้ว และได้มีการประกาศผลลงทะเบียนนะครับสำหรับการประกาศผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบสุดท้าย เมื่อวันที่ 25 พฤศจิกายน ปี 2565 ปีที่แล้วครับ ซึ่งกับผมก็คิดว่านะครับมีพี่น้องหลายๆคนนะครับคือสิได้ทำการเช็คผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ซึ่งผลการลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้ ก็คงมีพี่น้องหลายๆคนที่ผ่านคุณสมบัติไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และอัปเดตล่าสุดกับการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 ประกาศเมื่อใด ซึ่งทางกระทรวงการคลังนะครับจะมีการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 2566 ในเดือนมกราคมนี้อีกครั้ง ซึ่งการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐปี 66 นี้นะครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะครับเป็นรอบสุดท้ายแล้วต้องรีบเข้าเช็คผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐกันโดยด่วนซึ่งการเช็คผลก็มีทางเว็บไซต์นะครับ ซึ่งการเช็คผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับหากพี่น้องท่านใดบ่สะดวกในการเช็คนะครับการประกาศทางออนไลน์หรือว่าทางผ่านโทรศัพท์มือถือนะครับก็สามารถนะครับที่จะเช็คการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเพื่อทำการตรวจสอบบัตรคนจนบัตรหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับว่าผ่านหรือบ่ผ่านนี่ได้ทางหน่วยงานรับลงทะเบียนที่ใกล้บ้านท่านนะครับซึ่งการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในรอบนี้เป็นโค้งสุดท้ายแล้วครับพี่น้องครับที่พี่น้องสามารถแก้ไขได้นะครับดังนั้นแล้วสำหรับบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้มีการประกาศผลในเดือนมกราคมเด้อพี่น้องท่านใดนะครับบ่สะดวกนะครับในการเช็คผลทางโทรศัพท์มือถือหรือว่าทางเว็บไซต์ก็สามารถเดินทางไปตรวจสอบได้ที่หน่วยงานที่พี่น้องลงทะเบียนใกล้บ้านท่านได้นะครับ จังใดในปีนี้ก็ขอให้พี่น้องนะครับที่ลงทะเบียนบัตรคนจนกันนะครับผ่านกันทุกคนได้รับบัตรและได้รับการช่วยเหลือจากทางรัฐบาลกัน สำหรับพี่น้องนะครับว่าเมื่อคลิปนี้แล้วถ้าเห็นว่ามีประโยชน์แก่ท่านก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้ทำคลิปนี้เด้อครับเด้อเพื่อผมมีข้อมูลข่าวสารใหม่ๆกับผมก็สิฝากนำข้อมูลข่าวสารนั้นมาแจ้งและบอกกล่าวพี่น้องอีกคือเก่า พ้อกันใหม่คลิปหน้าครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้แล้วกับผมทิดเกียรติ พาม่วนก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ